โอ้โห combo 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 คอมจอยว่ะ Cherie ว่าไงวะเช วันพาน
เอาดิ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 
ไอเชจบบ้านมันเชเช
เฮ้ยฟิกเกอร์หลบ
เช เช
คือโตปลา
สาบมึงดูยังไงป่าวะฮะไอเชถามมึงดิ
มันเอาพาณิชย์มา
ฮะ โอ้ยมึงอย่ามาเพ้อเจ้อดิ มันซับ
มึงไหวหรือเปล่าวะ
มึงเดี๋ยวมึงจับตาดูสกัดกูให้ดีเลยสกัดกูคือโหดจัดเลย
จับตาดูให้ดีจับตาดีให้ดู
แน่เล่นลิ้นเกิน
สกัดป่ามึงไหวปะเนี่ย
โอ้ยเจ โอ้เอาเลยมาไม่ไหววะไอ้เหี้ยมึงก็รู้ว่าใครป่าเก่งที่สุดในยุคนี้ไอ้เหี้ยกูดินี่ เบ
เจมโคนครพนม
ลช่วยฟาร์มหน่อยเร็วไอ้เหี้ย ไอ้เบล
ไอเจมระวังบอลกูไปรัด
โอ้โหมึงปล่อยยังไม่ตรงทางเลย
อันนั้นมันแปะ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 อยู่เห็นไหมน่ะ
ช่วยฟาร์มเร็วเบลมึงดูดิเหี้ยกู ไปดูเว็บกลางก่อนไปดูเว็บกลางก่อนไปดูเว็บกลางก่อน คือกูเพิ่งฟาร์มจบตัว2อะไอ้เหี้ย วันพานปั๊ม เจ๊เหี้ยเอาไป
วันพาน
เหี้ยตลกกับกูเหี้ยนี่
วันพานเหรอ
ไอ้สัตว์
เขาต้องลำบากมาช่วยมึงฟาร์มกันเนี่ย
ไม่มีอะปกติเขาก็ฟาร์มกันอย่างนี้อยู่แล้วเปล่าวะเพื่อน วันพาน
ไปลูกบอลไปแล้ว เฮ้ยกลางหาย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยคีบบักไอ้เจ กลับแล้วกลับแล้ว
กลางหาย
วันพานปั๊ม
แล้วกูก็เดินไม่ได้ไอ้สัตว์
เดินได้เนี่ยมึงเดินดิมากูมาเชเอาตายเลยเอาตายเลย
เอาตายอะไรไม่มี skill สองเฮ้ยมัน
เฮ้ยมีใครแอบตีอะไรอะเชเอาแม่งดิเอาตายเลยเอาตายเลยเอาตายเลย วันพานบับ เฮ้ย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 เบลแม่งดิเบลแม่งดิ
ไปเอามันพา
ไม่ถึงมันโดน
วิบมา
อุ้ยเจ็บเช เชียเล่นไม่ได้ว่ะเชเล่นไม่ได้ว่ะอีกฝั่งมันเล่นไม่ได้เลยเจอกูไงฝั่งเล่นไม่ได้เลย
โอ้ไหววะ ฝั่งเราเล่นไม่ได้เลยเหี้ยมัน
เฮ้ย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 ทำเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเชวันพาน
เล่นไม่ได้เลย
เล่นไม่ได้เลยอีกฝั่งเล่นไม่ได้เลยอีกฝั่งเล่นไม่ได้เลยว่ะเชเพื่อน
ไอ้เหี้ยเละเกินแล้วยังไม่ทำอะไรเลย
ดูดิฝั่งเล่นไม่ได้เลยอ่ะมึงว่าไงวะเพื่อนเช
โอ้เอา
กด
ไม่ได้เดินเกมเลย
เดี๋ยว free farm ก่อนนะเดี๋ยวเราเกิดแล้วเดี๋ยวมาเรามาโจ๊ะ
ทีเดียวเล่นช็อตเดียวอะ
เลยใช่ใช่
บนตายมึงเชื่อกูป่ะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันอยู่ล่างล่าสุดอะ
ง่ายยังไงอยู่ล่างวะ
ล่างป่ามันเริ่มบูโอ้มึงเล่นเป็นปะเนี่ยต้องให้สอนปะเนี่ยเล่นเกมนี้ยังไงเนี่ย
ไอเบลเอาตายเลยเบลเอาตายเลย ถอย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 เราตายเองนะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายกูอยู่วันพัน พาราคีฟ้าวันพาราคีฟ้าไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ อุ้ยเหี้ย
อุ้ยมีคนโดนตัน เสียหมด object
ต่อให้ไม่ต่อให้มันจะไปสุกอะไรไว้เช โอ้ยเหี้ย อยากชอบเลยวะไอเชมึงเลิกโยนดิเหี้ยกูเลยอยากชอบ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
จะสกัดปากกูมันก็เยี่ยวราดน่องกันหมดแล้วสามไม่ได้ทำอะไร
เฮ้ย กลางสี่
มีเยอะกว่านี้ป่ะถามนี่มีเยอะกว่านี้ป่ะ เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอามันหน่อยดิเหี้ยมันจะซ่าเกินจิตใจมนุษย์ละ อุ้ยเหี้ยช่วยด้วย โอ้โหคอมโบคอมโบคอมโบกับจอยว่ะ Cherie ว่าไงวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
โอ้โห skill สองไม่โดนห่วยแตกที่สุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นตรงนี้ป่ะเห็นตรงนี้ป่ะ
เอาเดี๋ยวดิ ต้องให้สอน อย่าหาว่าพี่สอนนะนี่ เอาไปเนี่ย
มันจะมาดึงกลัวกูตกก็กูเฮ้ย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 ดูไอเด็กนั้นนี่เชฟเห็นเด็กคนนั้นป่ะ เฮ้ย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 ตายนะเอาตายนะเอาตายนะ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 ทีมเราตายนะ วันพานเบะ รวยรวยเดี๋ยวกูรวยได้เชฟรอเลย
เกิดอย่างวะไอ้สัตว์
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวรอสัก13 นาทีได้อยู่13 นาทีเดี๋ยวกูฉายเลย เฮ้ยเบลตายปะน่ะ เชื่อทำไมวิบมันรวยกว่ากูอีกวะ
คือว่าอยู่ เฮ้ยร่างตายไปละ
ตาย
ไม่ทันแล้วเล่นร่างต้องไปช่วยว่าโหไม่ทันแน่เลยวะ
ต้องไปมันห้า
ไอเบลลี่มาติไป
ต้องรอเพื่อนไปก่อนกูไปอยู่กูไปอยู่ได้วะ
ไม่ทันว่ะ
กักได้วะเชเชเชแม่น้ำโยมโลกเลยแม่น้ำโยมโลกเลยพวกเนี้ย รอดูเลย
เอาดิเอาดิ
เชกูรอวันพันอยู่นะ วันพันบัก
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอลตี้สวยสัตว์ ต่อคอมโบวันพันบัก บัก อุ้ยเช
อุ้ยอุ้ย
<laughs> มึงลืมเปล่าว่ามันมี skill อะไรตกเกกึกอะ
กูลูดหลุดหมดเลยเฮ้ยไอ้เจมส์
วันพัน ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอย่าตกใจไปเชอย่าตกใจเชอย่าตกใจ
ไอ้เจมส์
เชอย่าตกใจกูซีซีกูซีซีกูซียาวเลยกูซียาวเลยวันพันอุ้ยเชี่ยวันพันตายช่วยวันพันด้วยช่วยวันพันด้วยเช ไอเชไม่ช่วยกูวะโอ้ยเหี้ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูก่อน
โอ้ยเชเอามาดิโอ้โหเล่นเป็นปะเนี่ยโอ้
กูรอดมาได้ก็ดีแล้ว
รอดเหี้ยอะไรกูตายไอสัตว์ มึงเนี่ยนะไอเชเชี่ยจริงๆเฮ้ยมันเอาบูกูโอ้โหไอคิริตู่มันเอาบูกูไอเช
มันเอาไปแล้ว
โอ้โหไอคิริตู่เอาบูกูไปแล้ว ทำไมฝั่งมันรวยกันจังทำไมฝั่งเราจนจัดเลยวะเยน่าก็ไม่มาโหกูอย่างชอบเฮ้ยมันเข้าบูกูอีกแล้วเพื่อนเพี้ยนมันก็บูกูอีกแล้วเพี้ยน
โชคดี มีชัย โชคชัยมีวัว
เฮ้ยโชคดีมีชัยโชคชัยเออมีวัวโอเคก็ได้อยู่นะเฮ้ยเบลออกโอ้โหมีคนโยนไอเช วันพานเพ
ออกไปไหนอะ
ไอเบลออกโอ้ยเฮียโยนชัวร์เน็ตตัดเน็ตหมดชัวร์ไม่ได้ต่อบอกแล้วให้ต่อเน็ตไม่ต่อไงไอเฮียไม่มีตังค์ไม่จน
เอาออกไปไหนอะ เฮ้ยเจมเอาเหรอ
เอากูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
กูมานะ
สวย
เฮ้ยข้างบนโหสับรัวเลยไอสัตว์
เอาได้นะเว้ยเอาได้นะเว้ยเว้ยวิปไม่มีอันติวิปไม่มีอันติเพิ่งอันติใส่กูไปเฉียวแม่งนี้เบลวันพันวันพันใส่มันดิโอ้โหเฉยไม่วันพันวะ
กูมันสไลด์หนอน
อีคลิปกลางวันพันนี่คลิปกลางวันพัน
<laughs> เจม เราก่อน
วันพันเร็วเช
ถึงละ ต้องร้านไหลทีไม่ตาย
ไม่ตาย ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยดูเด็กพวกนี้ดิเช เฮ้ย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 
ใคร
เฮ้ยเพื่อนกูว่ะ โอ้โหมาปิดมันดิเพื่อนปิดมันปิดปิด ปิดปิดประตูตีแมวดิปิดประตูตีแมวเพื่อน โอ้โหหมดดิอะไรเงี้ยหมดดิหมดดิ หมดดิหมดดิหมดดิอย่างเงี้ย เฮ้ยเหี้ยคิริตู่ตีป้อมบนรัวเลยเพื่อน เชเหี้ยคิริตู่วะเอาไงดีวะ เชคิริตู่อยู่ป้อมบนเนี่ย
ข้ามก่อนนะ โอ้ยกูโดนต่อย ไอ้ที่วิบน่ารำคาญจัด
รอจับตาดูเลยรอจับตาดูวิบเลยมึงบอกมาดิว่าตัวไหนมันแบบว่าน่าโดนกูบ้องหูที่สุด แค่มึงเอ่ยชื่อมามันก็รอดแล้วตัวนั้นอะปล่อยไปเถอะ
It is my duty to protect you.
เดี๋ยวใจเย็นโอ้โหชิมเอาตายปะน่ะ
I will bring victory wherever I go.
วันพาน
ไหวไหวไหว
ไม่ไหวไม่ไหวนะเข้าหลัง
โอ้โหเฮีย
ไอตู่เข้าหลังคิริตู่เข้าหลังโอ้แรงสัตว์เลยเฮียคิริตู่อ่ะ
ไหวนะเว้ย
เช 15 วิไหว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 เลยเชไหวไหวเชไหวเชไหวอยู่เช วันพาน อ้าววันพานแตกเช
มันจะตายหมดแล้ว
โอ้ยเบลไม่อติช่วยกูวะโอ้ไม่กดโลยกู เซ็งว่ะเบลเล่นไม่เป็นอีกแล้วเช
กูใส่หมดแล้วกูฟิกด้วย
โอ้โหมีมึงกับกูที่รู้ใจกันไอสัตว์เอ้ยที่เหลือเราก็นั่งแห้งเหี่ยวเลย
เออ เสียใจว่ะขอบูนะ
เมื่อกี้กูสาเข้าไปวันพานใส่ไอ้แรดทีเดียวอะเลือดมันแบบว่าออกทางกกงูเลยอะเมื่อกี้ เพื่อนกูไปไหนหมดก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ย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 มีเด็กเนียนเอาบูอะไอเชมึงว่าไงวะมึงว่าเด็กเนียนเอาบูคนนั้นมันมึงว่าไงวะ เฮ้ยเฮ้ยมันยังไม่หยุดอีกมึงดูดิมึงดูเด็กคนนั้นดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยเด็กคนนั้นมันยังโอ้โหมันเอาหมดเลยไอ้สัตว์ เหี้ยไอ้เจมึงนี่มัน เหี้ยจริงๆนะไอ้สัตว์
มึงเชื่อกูดิมึงจะเอาไปทำไม
ไอ้เหี้ยกูไม่ใช้มานามั้งไอ้สัตว์
มึงต่อยหมัดเดียวก็ร่วงหมดละ
นี่ไอ้เหี้ยเอาแม่งดิไอ้เหี้ยเปรี้ยวเนาะ
เฮ้ยกูมีตัดเลือดละ ไอ้เหี้ยเนี่ยเอาดิ เนี่ย เออ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมุมนี้แหละมุมนี้แหละ Cherie
เอาดิเอาดิเอาดิ
มุมนี้แหละ ตีไม่ได้เลยวะเฮ้ย
ไรเจม นะเจอเสียงเลเซอร์บีมกูไป
เฮ้ย ไอ้เช
อ่ะ
มีตัวเนียนอยู่ที่บ้านเราอะ
เอา
ไอ้เหี้ยไอ้คิริตู่เนี่ยมึงมาดิไอ้เหี้ยคิริตู่
ปิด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 
วันพา น น่าอยู่ข้างล่าง
ไหนอะ
ไงอยู่กับเพื่อนได้ไง
ไปแล้วหนึ่ง
เราหรือมันว่าไปแล้วหนึ่ง
โดนซีซีอยู่โดนซีซีอยู่นี่ไงสัตว์
เขาได้กกหูไปดิ เฮ้ยเฮ้ยมีคนโดนวันพันว่ะอยู่ในพุ่มนั้นนะเช
ใคร เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โหครึ่งหลอดปิกแล้ว
ฟิกฟิก
มันฟิกไปแล้ว
ดักป่ะ
เอาดิ
เฮ้ยเอาเลยวะ
เอาดิป้ามันตายไม่เอาตอนนี้ไม่เอาตอนไหนอ่ะโอ้เล่นเป็ดปะเนี่ยต้องให้สอนปะเนี่ย
สอนเนี่ยไลฟ์โค้ด
ไรโค้ดด้วยว่ะ
เฮ้ยบูมา
กูมาสัตว์กูอยากชอบเลย เดี๋ยวรอกูได้ดาบ 800 โอ้
อุ้ยเฮีย
เฮ้ยไม่บวกไม่เล่นนะเว้ยตรงนั้นน่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ย โอ้โหไม่เล่นจริงไม่เล่นจริงไม่จริงเพื่อนตายหนึ่งเดี๋ยวกูรอเข้าวิปตัวเดียวก็ได้นะ วิปเกิดไม่ได้แล้วอะ ใครเอาเลสกูไปวะโหไอ้เหี้ยกิริตู่เลสกูไปไอ้เด็กเหี้ย รอก่อนรอก่อนได้ดับแดงแล้วรอบเนี้ยใครโดนกูต่อยกูบอกเลยว่าหยองอะหนาวอะหนักยี่อะ
กูต้องไม่ตาย
วันพานผิ
บับบับบับมาก่อนดิ
เอ๊
ข้างบนมึงว่าข้างบนไปปะ
ไฟดิรอเหี้ยเลยอะ ไปทำอะไรวะข้างบน
เฮ้ย ทำไมเวลาปล่อยเด็กต้องมีคนตายวะ
สู้ปะล่ะ 4-5 ว่าไหวเชว่าไหว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนอะ
โอ้ยเหี้ยส่วนฟอนต์เก็บใครไม่รู้วะนิ่งเลยกู เฮ้ยมึงเห็นข้างล่างปะ เห็นข้างล่างปะ
เฮ้ยมันไปไหนกันน่ะ เบล
เห็นข้างล่างปะ ว่ามังกรฟรีละ
โห support เล่นแยกเอ้ย ได้นะเจมส์เดี๋ยวกู2 วิ2 วิ
เช วันพา
เอาดิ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 ไอ้สัส
น เอามาดิ2 2
2 4 ไปดิคุยมาดิมาดิ
มาดิมาดิ
มาดิ ไอ้เหี้ยมาดิ
มาดิ มาดิเอา
มาดิ เอาดิ
เชตีกันเชเจมรู้จักเชเจมไหมสัตว์
ไอ้สัตว์
เหี้ย2 4 2 5ไปเหี้ยน้อยไป
เอามาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะมาทำไมอ่ะฮะ
เอา อุ้ย
เอาแข็งอ่ะแข็งหลบแข็งหลบ
นี่อ่ะ นี่อ่ะ
มาทำไมอ่ะ
นี่อ่ะมาทำไมอ่ะไอ้สัตว์เจอเชเจมเข้าไปอ่ะเยารัดน่องกันหมดไอ้พวกเวร
ไอ้เหี้ย เอาอีกเอาอีก
เอาไปเปะ
ฮะ
เปะ
อะไรอะไร
เปะเปะ นี่
ไปเลยไปให้หมดเลยกูเล่น2 คน
เจอเชเจม25ก็ไหว
ไปให้หมดเลย
เฮ้ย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  <laughs>
เข้าไปดิแลดฮึ เอาไปเลยอ่ะเนี่ย
เฮ้ยโดนขัดสติด้วยเฮ้ยเวลาโดนขัดสติอุ้ยเชี่ยเชี่ยเช วันพาเปะ
ตายตายตาย
มึงเชื่อไหมกูพุ่งไปโดนขัดแล้วกูก็รอพุ่งแล้วกูก็พุ่งไปอีกกูก็โดนขัดอีกทีว่ะ ไอเชจบบ้านมันเชเช
เฮ้ยฟิกเกอร์หลบ
เช เช
ดูไว้
เช
ดูไว้ไอ้ไงไอ้ไงไอ้สัตว์เมดโนหนึ่งวัลชาโลกันหมดอ่ะ
เมดโดนหนึ่งวันราชาไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยวดอนเลยว่ะเพื่อน
ฮ่ากูบอกแล้ว
กูบอกให้สกัดปากกูไอ้เหี้ยโคตรก๊อต
ไม่มีใครเล่นเล่นกันเองสองคนไปจบจบ
ไม่เล่นสักทีไอ้เหี้ย รออะไรกันอ่ะ
ไอเดียวมันไปไหนวะเมื่อกี้โอ้โหดู damage ดินี่แหละกูของจริงป่ะ
ขึ้นไปอยู่บน
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย 7 ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพคามิโลซานเอ็ม